ในไตรมาสที่ 3 ของปีนะครับ Pandora เครื่องประดับยอดฮิตสำหรับสาวๆนะฮะได้ประเมินไว้ว่าน่าจะเติบโตได้ถึงร้อยละ 14 แต่กลับต่ำกว่าที่คาดไว้นะครับเติบโตเพียงแค่ร้อยละ 5 เท่านั้นนะครับและแม้จะต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์ประเมินไว้มากแต่ Pandora ปัจจุบันก็ยังคงปรับเพิ่มนะฮะคาดการณ์ว่ายอดขายทั้งปีนี้จะเพิ่มสูงขึ้นโดยเชื่อมั่นจากยอดขายในสหรัฐอเมริกาครับ Pandora นะครับผู้ผลิตเครื่องประดับรายใหญ่จากเดนมาร์กได้ปรับเพิ่มคาดการณ์ยอดขายทั้งปีนี้โดยประเมินว่ายอดขายจะเติบโตขึ้นร้อยละ 18 ถึงร้อยละ 20 เพิ่มขึ้นจากคาดการณ์ก่อนหน้านี้ที่ร้อยละ 16 ถึง 18 ในขณะที่กำไรก่อนหักดอกเบี้ยและภาษีน่าจะอยู่ที่ร้อยละ 24 ถึง 24.5 เพิ่มขึ้นจากคาดการณ์ก่อนหน้านี้ที่ร้อยละ 23 ถึง 24 แต่อย่างไรก็ตามนะครับตัวเลขดังกล่าวยังคงต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้อยู่ที่ร้อยละ 24.6 การปรับเพิ่มการคาดการณ์ในครั้งนี้นะครับ Pandora ยังอ้างถึงยอดขายที่แข็งแกร่งในสหรัฐอเมริกาซึ่งถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดของ Pandora ในไตรมาสที่ 3 ที่ผ่านมาเนื่องจากว่ามาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ของรัฐบาลวอชิงตันรวมไปถึงอัตราการฉีดวัคซีนต้านไวรัสโควิด -19 ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องส่งผลให้การใช้จ่ายด้านสินค้าและบริการเพิ่มมากขึ้น และแม้ว่ายอดขายโดยรวมในร้าน Pandora ในไตรมาสที่ 3 ของปีจะเติบโตเพียงแค่ร้อยละ 5 ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์ประเมินไว้ที่จะเพิ่มขึ้นร้อยละ 14 แต่ Pandora นะครับก็เตรียมรายงานผลประกอบการไตรมาสที่ 3 อย่างเต็มรูปแบบไว้ในวันที่ 3 พฤศจิกายนนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจกับผมป๊อบณัฐพงศ์ นำศิริกุลนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งในทุกช่องทางของเรา TNN ช่อง 16 เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดในการรับชมรายการสดและคลิปวิดีโอดีๆที่น่าสนใจที่นี่ก่อนใครที่เดียว TNN ช่อง 16 ครับ